ครึ่งถังสีแล้วนะครับนี่ โอ้อยู่นี่พอต่ำก็สี่หาโลแล้วครับนี่ ว่าน่ะ อยู่ในกระสอบนี่พี่น้องเลยโอ้ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้ตัวใหญ่ก็มี โอ้มีหอดกุ้ง โอ้ โอ้ได้พูละหลายเติบอยู่ครับพี่น้องเลย โอ้นะบางคนก็ถามว่ากลางวันหรือกลางคืนตกปลากดดีที่สุดผมตอบไปเลยว่าถ้ามันกินเรื่อยๆแบบเนี้ย คือว่านักตกปลากดเนี่ยบ่เบื่อดอก ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับมาพบกันย่ำเมื่อคืนนะครับเนาะบรรยากาศแบบนี้พี่น้องหลายๆคนก็อาจจะเดาได้ละนะครับรู้ละนะครับว่ามาตกปลากดแน่นอนนะครับตอนนี้ผมอยู่ฝายล่องเปานะครับ บ้านล่องเปานะฟังดีๆนะครับหลายๆคนก็ยังมาถามอยู่นะครับว่าฝายไหนหมายไหนจังหวัดอะไรอยู่นะครับฟังนะครับแล้วก็เบิ่งคลิปดีๆนะครับเนาะนะครับจะได้จะ ได้เข้าใจนะครับเนาะเอาตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านร่องเปา นะครับตำบลป่าแงะจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะเป็นฝายใหญ่ๆเลยนะครับพาพี่น้องมาตกปรากฏไปพี่น้องครับตอนนี้รู้สึกว่าพี่ๆน้องๆที่มาตกอยู่นี่นะครับได้ผู้ละเครื่องถังสีแล้ว นะครับเนาะผมเพิ่งมาครับพี่น้องครับไปเดี๋ยวไปเบิ้งบรรยากาศในการตกปรากฏกันแล้วก็ผลงานของพี่ๆน้องๆที่เพิ่นตก อยู่ก่อนนี้อยู่แล้วนะครับเนาะ ไปตามผมมาครับนะครับพี่น้องครับไฟเหลี่ยมมงๆนี่บน ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับข้างล่างก็มี นะ มีหมด นะครับเนาะ โอ้สอยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเลย นะครับ อ้าวมา นี่ครับโอ้พี่น้องครับเบิ่งผลงานครับนี่ ครึ่งถังสีแล้วนะครับนี่ โอ้อยู่นี่พอต่ำก็สี่หาโลแล้วครับนี่ <laughs> นั่นหนึ่งสวัสดีครับนั่นหนึ่ง
สวัสดีครับ
โอ้มาก่อนอ่ะเพื่อนน่ะ ลงคลิปปัตตะวันลงคลิป มาก่อนเลยซันโวก่อนเลยพุ่นน่ะนั่นหนึ่งกับวันจะย่อยด้วยครับ โอ้ เครื่องถังสีแล้วแต่ตัวน้อยไปหน่อยนั่นหนึ่งเนาะ
ครับน้อยครับ
เดี๋ยวนะเล็กก็ปลา <laughs> วัดกันบ่วัดบ่ไหวครับนี่ เป็นประมาณสิบคนนะครับอยู่นี่อยู่ฝ่ายนี่นะครับเนาะเอาเดี๋ยวไปเบิ้ง ผลงานของ ท่านอื่นนะครับเนาะ อยากแก้เอาบ่ออกมาน้ำบ่ ฮะ
ลามครับ
ลาบแล้วบ่
ลามลามครับ
อ่าเขาบอกว่าเมาอยะขับ อันนี้แห้งเมาแห้งซิ่ง โอ้ยเนาะ <laughs> ให้
พวกอันตรายพวกอันตรายเลยหมดไปเหีย
<laughs> ให้ปลาร้าหักหัวกระเซ้า เอานั่นหนึ่งหัวกระเซ้าครับให้ปลาร้าหักนะครับเนาะเมาอยะขับครับ รับอยู่หันละ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับ ลุงคนมาก่อนแล้วนะครับเนาะ ลุงครับขออนุญาตชมผลงานหน่อยนะครับเนอะ โอ้ นี่ลุงคนมาก่อนนี่ว่าน่ะ อยู่ในกระสอบนี่พี่น้องเลยโอ้ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้ตัวใหญ่ก็มี ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี งามๆเท่านั้นน้องลุงเนาะ เอาครับมันๆครับผม ทั้งพี่รู้สึกว่ามีอยากแก้แอวน้ำต้นนี่ เออพุ่นอ่ะเป็กหน่อยเป็กไงก็มี
พอได้แก้ข้าว
โอ้พอได้แก้ข้าวครับ โอ้มีหอดกุ้ง
แม่นครับกุ้ง กุ้งไม่ได้ผม
โอ้ นั่นขอเบิ่งหน่อยนะครับเด้อ
ครับผม
ไง บ่เป็นแต่บอกแม่บ้านตำน้ำจิ้มสามรสไว้ถ่าแล้วบ่นี่ <laughs> ตัวใหญ่เว้ย
จะไปก้อยไหมพี่ จะไปก้อย
ไปก้อยวะ มันบ่มันเข่าทาเด้อ กุ้งตัวใหญ่บ่นี่
กุ้งกุ้งไม่น่ามีหลาย
บ่ อ๋อมาตั้งแต่จังม่วงครับเนี่ย เกือบสองทุ่มบ่อ๋อเอาไปเรื่อยๆครับมันมันครับ โอ้ยเนาะพุ่นน่ะยาแก้เอาก็มีความ ครบขั้นตัวนี้ครอบครัวนี่ <laughs> แก่ข้าวแก่ข้าว ข้างล่างมีบ่ โอ้อยู่ข้างล่างก็มี โอ้เพิ่นก็ตกป่าอยู่นะครับเนาะเอาบกวนเพิ่นครับ เดี๋ยวเฮาไปตกของเฮาพุ่นน่ะนะครับเนาะ เป็นไงครับหมานบ่หมานอยู่เจ้าเอา เอา มันมันสอยๆไปเรื่อยๆแต่ครับทั้งพี่ผมก็ ลงเบ็ดแล้วล่ะครับพี่น้องครับ แต่จะเข้าละนี่แหละของน้องน้องๆเขาก็มีอยู่นี่ โอ้ได้ผู้ละหลายเติบอยู่ครับพี่น้องเอ้ย นะ เอา เนี่ยผมกับหัวกะมาครับ นี่ละ นะ อ่าแล้วก็เหยื่อ นะครับที่ผมหมักไว้เดี๋ยวก่อนเอาเหยื่อนี่ก่อน เหยื่อม้ำหมักนะครับนี่ห้าวันละที่หมักมานี่นะครับเนาะ ใครอยากได้สูตรม้ำหมักนะครับเข้าไปดูย้อนหลังในช่องได้นะครับผมทำไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็เหยื่อที่มานะครับเหมือนเดิมนะครับเจ้าเดิมนี่เหยื่อเทพปรากฏนะครับ ของธรรมนูญออนทัวร์ นะครับเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยว ตกปลาให้พี่น้องได้รับชมกันต่อนะครับเนาะโอ้น้ำ งามงามครับพี่น้องครับคุณนะ น้ำกำลังงามเลย มาแล้วนะครับตัวนี้กินเหยื่อเทพปรากฏนะครับผมอ่ะเดี๋ยวม้ำหมักเดี๋ยวถ้าได้ผลงานเดี๋ยวจะสอยขึ้นมาให้ดูนะครับผมอ่ะอีกหนึ่งตัวปลางามๆครับพี่น้องครับ โดน โดนอีกหนึ่งตัว แต่บ่ค่อยบ่ค่อยง่ายปานใดนะครับเนาะแต่ก็โอเคถือว่าได้อยู่นะครับใส่ก็ บ่ค่อยปานใดครับบ่ค่อยประทับใจปานใด <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นแต้มนะครับเนาะเอาลุยต่อไปครับพี่น้องครับ มาแวว อันนี้เป็น ผลงานนะครับของนะครับเหยื่อม้ามหมักนะครับนี่ ผลงานของเหยื่อม้ามหมัก เดี๋ยวดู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 นะ เดี๋ยวหาว่าเหยื่อนี้ คราวที่แล้วบอกว่าแดกล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับแดกแน่นอน แล้วก็ไม่เหม็นติดมือด้วยนี่นะครับ นะ ม้าม อ่าเต็มปาก <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ลอยขึ้นมาอีกตัวหนึ่งงามๆอยู่นะครับตัวนี้ ม้ำหมักม้ำหมักลุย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 ต่อครับปากกำลังเข่าครับพี่น้องครับ อ๋อมาอีกตัวมาอีกตัว อ่ะปล่อยเงี้ยวไปครับพี่น้องครับอีกหนึ่งตัวปลาครับ อ่ะงัดรัวนะครับมีตัวเป็นโดนลุยต่อครับผมเออเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ะ เขามาทีทีเขามารัวๆครับช่วงนี้ครับผมสอยกันไปรัวๆนะครับเนาะ เอ่อจะบอกแบบนี้นะครับ บางคนก็ถามว่ากลางวันหรือกลางคืนตกปลากดดีที่สุดผมตอบไปเลยว่ากลางคืนแน่นอนนะครับมีหลายนะครับหลายอย่างหลายปัจจัยนะครับเนาะกลางวันนะครับอาจจะโดนกวนนะครับด้วยคนด้วยแสง นะครับมันไม่เงียบมันไม่สงบนะครับเนาะกลางคืนไม่มีอะไรกวนนะครับมันมืดมันเงียบนะครับเนาะป่ามันก็เลยบอระแวงมันก็เลยกินดีตอนกลางคืนนะครับนะครับปลากดนะครับเนาะอ่ะโอเคปล่อยไปเงาเงาครับ มาอีกหนึ่งตัวรัวๆไปครับผมแถว มาอีกหนึ่งตัวมาอีกหนึ่งตัว อ้าว ก็ <laughs> ปล่อยไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่คนเดียวแล้วเพราะว่าพี่ๆน้องๆนะครับลุงๆเพิ่นกลับไปหมดแล้วนะครับ บรรยากาศมันจะ วังเวงแน่จักหน่อย นะครับเนาะนี่แหละครับความเงียบนะครับทำให้ป่าบระแวงนะครับแสงนี่ก็มีส่วนนะครับผมจะไม่ค่อยเปิดไฟบันไดนะครับถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ นะเดี๋ยวก็ค่อยเบิ่งผลร่วมกันที่เดียวอันนี้ม้ามนะครับ ม้ามหมักนี่ม้ามหมักนะครับ ใช้ได้ผลนะครับอ่าหมักแค่ไม่กี่วันนะครับผมเอาออก จากการหมักนะครับเอาไว้ กลางแดดก็ได้หนึ่งวันหนึ่งคืน นะครับเนาะแล้วค่อยแช่ตู้เย็น นะครับเนาะย้อนเข้าไปเบิ้งนะครับผมเฮ็ดในเบิ้งแล้วนะครับหมักยังไงนะครับคลิปที่แล้วนะครับอยู่ในช่อง Roklankhankong นี่แหละนะเข้าไปดูหาดูกันนะครับ อ่าอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับพี่น้องครับสอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ เนี่ยเมื่อคืนนี่มันกินแบบบระแวงครับกินกันต่อเนื่องเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ บางคนก็ชอบถามนะครับเนาะระหว่างกลางวันหรือกลางคืนนะครับปลากดกินดีกว่ากันนะครับเนาะถ้าเป็นน้ำขุ่นนะครับกลางวันอาจจะไม่ระแวง นะครับเนาะ ถ้าเป็นน้ำใสกลางวันอะระแวงแน่นอน นะครับ แต่ถ้าเป็นกลางคืนนะครับถ้าน้ำใสอ่ะ มันมันบ่ค่อยระแวงหรอกครับถ้าน้ำใสยามมื้อคืนนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำใสยามมื้อเว้นนี่ระแวงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับระหว่างการตกกลางวันหรือกลางคืน นะครับเนาะนี่กลางคืนนี่สอยกันมาเรื่อยๆครับขึ้นมามาเป็นฝูงเลย มันกินบระแวงนะครับกินต่อเนื่องเลยนะครับหน้าหนึ่งที่นั่งอยู่น้ำกันนี่ก็ไปแล้วครับได้ก็เกือบเต็มถังนะครับเนาะ แต่ผมมาที่หลังนะครับก็สอยไปเรื่อยๆกันครับพี่น้องครับตอนนี้ตีสามแล้วนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ มาขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับตอนนี้ตีหาแล้วนะครับเนาะ <laughs> ยังถอยบ่หยุดเลยนะครับไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเนี่ยครับโตงามๆแน่น้อยแน่กะ พวกนี้ครับหรือว่าเป็นแต้มหรือว่ามวนครับถ้ามันกินเรื่อยๆแบบเนี้ย คือว่านักตกปลากดเนี่ยบ่เบื่อดอกแต่ถ้ามันกินห่างๆโดนเทื่อกินนั่นแหละครับเบื่อแน่นอนนะครับเนาะอ่ะนี่แหละครับข้อดีของการตกปลากดกลางคืนนะครับมันสอยได้เรื่อยๆนะครับมาเป็นฝูงมันไม่ค่อยตื่นเนาะเอ้า หมาหมักนะฮะอีกหนึ่งตัวปลาครับผม แย่งแล้วครับพี่น้องครับ แย่งแล้ว บาทที่นี่ ย่ามแจ้งแล้วฝูงป่าใหญ่ไปแล้วครับเหลือแต่ฝูงป่าหน่อยนี่ ซัมโปมือนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ นี่แหละครับ มันเริ่มแตกฝูงแล้วนะครับแจ้งแล้วนะครับเนาะเอ้า ลองมือจะเข้านะครับ เอานี่แหละครับพี่น้องครับ ได้หลายเติบอยู่ อืม ละแต่ก็บ่ถึงบ่ถึงสิบโลนะครับ ประมาณหกโล ห้าหกโลเอา ตีต่ำๆไปก่อน ประมาณห้าหกโลครับนี่ พอได้ม้วนครับพี่น้องครับแต่พอได้ยังหลายดอกนะครับมาทดสอบให้พี่น้องเบิ้งก็ซื้อนะครับระหว่างกลางคืนครับ กลางวันนะครับเนาะอันใดกินดีก็กันนะครับสำหรับการตกปลากดน้ำไม่นี่นะครับเนาะน้ำใสๆ นี่แหละครับน้ำมันค่อนข้างที่จะใสนะครับเนาะ พอแสงมากกับผ้ากันหายเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มือแหกับมาแล้ว ส้มนะครับ หมายระเบิดเลย <laughs> ไปเมดเลย นะครับเนาะนี่แหละครับง่ามหมูเว้นกับอุปสรรคกับยังว่านี่แหละครับเอาบว่ากันครับต่างคนกลางต่างทำมาหากิน คนละคนคนละแนวนะครับปล่อยพ้นไปย่ามมือเว้นกับปล่อยพ้นทอดแหไปนะครับย่ามมือขึ้นเขากับจังเขามาใหม่นะครับเนาะ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมในการตกปลากดตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับผม เอ็นให้เบิ้งกันนะครับผมชัดแจ้งแดงแจ๋ว่าอุปสรรคในการตกนะครับกลางวันหรือกลางคืนนะครับเป็นอย่างไรละบ้างนะครับ อันไหนนะครับที่จะได้ปลามีเปอร์เซ็นต์ได้ปลาเยอะกว่ากันนะครับเนาะโอเคฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe ช่อง Roklankhankong กันด้วยนะครับแมตช์หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่แมตช์นี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับออกมาทุกครั้งขอทุกท่านรอกลั่นคันโก่งกันทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมสวัสดีครับ See you กลับไปนอนก่อน